ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ilovefood วันนี้นะคะ นินจะทำสุกี้แห้งแบบงงๆ เอาจริงไม่เคยทำเอาที่แบบมีของเหลือๆอยู่ในตู้เย็นนะคะ ประเด็นก็คือวันก่อนนะคะ มีร้านส่งเกี๊ยวปลามาให้ทางเราตั้ง3กล่องแน่แล้วมันก็อร่อยมากๆด้วย แล้วทีนี้เรากินกับน้ำจิ้มสุกี้น่าจะอร่อยก็เลยอยากจะแบบแอดผักเพิ่มเข้าไปนิดนึงแค่นั้นเอง นินจะทำออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงทำแบบเดาๆเลยไม่เคยทำสุกี้แห้งมาก่อนเดี๋ยวแต่จะลองทำดู อันนี้คือผักต่างๆที่อยู่ในตู้เย็น ซึ่งแบบเฮ้ยมันพอดิบพอดีกับการทำสุกี้อะไรขนาดนี้นะคะ มีผักกาดขาว เต้าหู้ เห็ดเข็มทอง แล้วก็ผักบุ้งนะคะ แล้วก็มีวุ้นเส้นด้วย นินไม่อยากกินวุ้นเส้นวันนี้ นินจะใส่แค่ผักกับเกี๊ยวปลาก็พอแล้วกัน
ปิดไว้อยู่ เกี๊ยวปลา
เกี๊ยวปลา สรุปคือที่บอกว่าจะทำซุกี้แห้งอ่ะเป็นซุกี้น้ำไปแล้วนะ <laughs> เกี๊ยวปลาดีจริงๆ
เกี๊ยวปลาของ
Happy Fish
Happy Fish
แอบดูชื่อ
อ่านโพยก่อน เกี๊ยวปลาจาก Happy Fish จากเมื่อวานที่กินคนเดียวหมดกล่อง
ทำง่ายมากเลยอ่ะ ก็คือเอาต้มน้ำเดือดๆใส่ผักโยนลงไป มีเกี๊ยวปลาแล้วก็มีซอสซุกี้ก็คือจบแล้ว ในน้ำซุปตะกี้ก็คือนินเติมซีอิ๊วเข้าไปแค่นั้นเองนะคะ แค่นี้
ไม่ขาวแล้วก็ไม่ขาย
เนาะ ไม่คาวและไม่ขาย
ไม่ขาย
คอนเซ็ปต์
คอนเซ็ปต์ขาว
เมนูนี้เด็กหอน่าจะไปทำกันตามได้ง่ายๆนะคะ สาวๆที่อยู่คอนโดอะไรเงี้ย Happy Fish อ่ะเขามีน้ำจิ้มซีฟู้ดมาให้ด้วยอร่อยเหมือนกันนะคะ ใช่เปล่า อร่อยจริงวันกินไปแล้ว
เกี๊ยวปลาสุขใจ
เขาโฟกัสกับคนสวย
อุ้ยเอ้ยต้องเป็นหนูดิ
ไม่เห็นจะขึ้นโฟกัสอ้าวขึ้นอยู่ เดี๋ยวเราจะขอตัวไปกินก่อนแล้วก็ไว้เจอกัน ilovefood หน้านะคะจะพยายามมาทำอาหารให้เพื่อนๆดูอีกวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย